ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อน สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ชมคลิปทุกๆท่านครับ ก็วันนี้ มีอาการอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ ตอนประมาณบ่ายสามโมงครับ ก็ทำงานไป แอร์ค่อยๆเบาลง <laughs> เบาลง เบาลงนี่ครับ แอร์อันนี้ก็หมุนช้าลง ในรถก็หมุน โดย ในตู้ก็หมุนช้าลงฮะ ก็คือว่า แอร์ที่เคยดังฟู่อยู่มันก็ยังเงียบลงเงียบลง เราก็อธิษฐานได้ว่า อธิบายได้ว่า ไฟน่าจะไม่ชาร์จนะฮะ ตอนนี้ไฟที่แบตเตอรี่น่าจะหมดแล้ว น่าจะหมดแล้วไม่เหลือแล้ว หมดเกลี้ยงเลย ก็น่าจะเป็นที่ไดชาร์จครับ เพราะว่าตั้งแต่ซื้อรถมา เดือนตุลานี่ก็จะเข้าปีสามนะฮะ ก็สองปีครึ่งตีว่าสองสองเกือบเกือบสองปีครึ่งก็ยังไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับไดนะ ก็น่าจะเป็นที่ไดชาร์จเนี่ยแหละครับ เพราะไดชาร์จเคยใครสตาร์ทเคยเช็คแล้ว แต่ไดชาร์จยังไม่เคยเช็ค นี่ฮะ ถอดแล้วก็จะมีน็อตนี่ครับ น็อตอยู่สองตัว เป็นเบอร์สิบเก้า ขันตัวบน แล้วก็เบอร์ยี่สิบสอง นี่ ตัวเมีย นี่ครับ ตัวเมียด้านหน้าด้านหลังแล้วแต่ ตัวเมียไม่หน้าตัวเมียหลัง เป็นน็อตร้อยยาวครับ นะฮะ แล้วเราก็ถอดออก นะฮะ ไอ้ตรงนี้บางท่าน ตรงนี้ไดก็แปลงเลยนะฮะ ไม่ใช่ไดเดิม ถ้าเกิดบางท่านอาจ ใส่ไดชาร์จแล้ว คือพูดง่ายว่า ไดไม่ตรงเนี่ย อาจจะต้องตัดขานะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปไป เดี๋ยวผมให้ดูดีฝ่า เดี๋ยวถอดไดออกแป๊บ นี่ครับ ถอดไปแล้วครับพี่ๆเพื่อน โอ้ร้อนฮะ เชือกดึง นะฮะ อ่า นี่ถอดออกมาแล้ว อ๋อ มองไม่เห็นนะมืด อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผม ถ่ายให้ดูดีฝ่า นี่ครับ มาถึงร้านไดแล้วครับ หรืออะไรครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเป็นที่อะไร กำลังกำลังรื้อแล้ว
มันจะมีอยู่บางทีอ่ะมันไม่ติดก็ไม่รู้มันเป็นอะไรกลัวมันจะไป
กำลังรื้ออยู่ครับ ถ่ายได้เปล่า อ่าเดี๋ยวถ่ายชื่อร้านให้ด้วย <laughs> ชื่อร้านเยอะ นี่ครับ อะไรเยอะ นี่ครับ เจริญหลวงมอเตอร์ครับ อยู่ลาดบัวหลวง นี่ฮะลาดบัวหลวงนู้นนะ ตรงนู้นจะเป็นโรงพัก โรงพักลาดบัวหลวงโน่นลาดบัวหลวง เลี้ยวซ้ายจะเป็นวัดไห่ลงงัว ถ้าพี่เพื่อนมาร้านก็ไปยูเทิร์นกลับมา มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆเลี้ยวเข้ามาเนี่ย หน้าร้านอยู่นี่ ร้านนี้ครับ ผมซ่อมประจำ ซ่อมมาเป็นสิบกว่าปีแล้ว แต่ซ่อมถูกครับร้านนี้ งบประมาณไม่บานปลายครับ อันไหนบอกเสีย อันไหนเสียบอกเสีย อันไหนไม่เสียบอกไม่เสียครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ประมาณเท่าไหร่ นะฮะ มาถึงก็ได้เลยครับ ไม่ต้องรอครับ รอรับได้เลย คาดว่าเป็นที่อะไร เออ นะ มัดไฟสีป่ะไม่สี ถ่านหมดหรือไง
ถ่านก็ใกล้หมดแล้ว
อ๋อถ่านใกล้หมด เดี๋ยวลองดูว่าเป็นที่อะไร
ต้องวัดแผงดูก่อน
ฮะ
ต้องวัดแผงดูก่อน
อ๋อเอาแผนวัดก่อนเอาแผนตัวมัดไฟเนี่ยนะ เดี๋ยวเราเอาแผงนี้ไปวัดก่อนครับ ไดชาร์จไดชาร์จจะซ่อมไม่เยอะเหมือนไดสตาร์ทนะไดสตาร์ทอุปกรณ์จะเยอะเนี่ยไดสตาร์ทเป็นคลองเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าค่าซ่อมประมาณเท่าไหร่ อันนี้เป็นไดแปลงแล้วครับไดผมเป็นไดแปลงแล้วไม่ใช่ไดของโคมัสุรุ่นสามแล้วเป็นน่าจะเป็นไดสิบล้อป่ะ อ่าเป็นไดสิบล้อแล้วไดสิบล้อจะข้อดีของไดสิบล้อคือว่า เวลาไปใส่แมคโครเนี่ยมัน กระแสการชาร์จมันชาร์จเยอะ มันทำให้เพียงพอการใช้งานเพราะบางทีเรามีวิทยุมีไฟ หน้ามีแอร์ บางทีแอร์แล้วก็พัดลมสองตัวเงี้ยมันกินไฟเยอะถ้ากับไดแมคโครเดิมๆทีไม่พอ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกรุ่นใหม่เพื่อเครื่องความเร็วเนี่ย มันชาร์จเยอะอยู่แล้วอันนั้นเขาแก้ไขเรื่อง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 การชาร์จมาอยู่แล้ว แต่รุ่นเก่าอย่างรุ่นสามเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องไดชาร์จ แต่อันนี้เขาแปลงมาแล้วเจ้าของเก่าแปลงมาแล้วผมก็ซื้อมาสองปีกว่าแล้วยังไม่เคยทำไดนะเนี่ยเพิ่งจะมาทำไดเนี่ย เนี่ยใจดีครับให้ถ่ายครับ เจริญหลวงมอเตอร์ครับอยู่ลาดบัวหลวงครับ แต่ฝุ่นเข้าไปเยอะจัดนะ โอ้โหฝุ่นเข้าไปไม่ใช่น้อยเลยเป็นกองเลยฝุ่น เนี่ยมันจะเสียตรงฝุ่นอ๋อลูกปืนเรียบร้อยด้วย เนี่ยลูกปืนปลายเรียบร้อยครับ ลูกปืนไหม เนี่ยจะเปลี่ยนหมดแล้วครับ สาธิตได้ดูครับ ขัดครับถ่านหมดหนึ่งตัวครับ
อ่าอ่าต้องขัด
นี่ถ่านหมดหนึ่งตัว
ขาดหมดหนึ่งตัวแต่เวลาเราเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนสองตัวแหละ
ใช่นี่เฮียบอกให้เปลี่ยนตัวนี้ไปด้วยมันเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว ตรงนี้ไปด้วย
อ่า ตัวตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่า
เปลี่ยน
เปลี่ยนไปเลย
กินคอย
ซิมคอยไปเลย
อ่า
เดี๋ยวเช็คคัทเอาท์
ครับเปิดเจอคัทเอาท์ส่วนใหญ่คัทเอาท์ไม่เสียแล้ว
แต่ส่วนใหญ่คัทเอาท์ไม่ค่อยเสีย นะฮะเฮียบอกถ่านหมด กินที่แน่ๆคือถ่านหมดนะฮะถ่านหมดมันกินตัวหนึ่งนี่มันกินตัวในนี่เป็นร่อง นี่ตรงนี้เป็นร่องตัวในเป็นร่องเดี๋ยวขัดให้ นะนู่นถ่านอยู่นู่นมันจะต่ำตัวสูงตัว นี่มาแล้ว ที่นี่ไม่แพงครับ ตอนตอนนี้ซ่อมค่าซ่อมนี่เบ็ดเสร็จนี่ตอนนี้คร่าวๆยังไม่ถึงสองพันนะครับ ยังไม่ถึงสองพัน นะฮะแต่ร้านไหนร้านอื่นซ่อมเท่าไหร่ไม่รู้แต่ร้านนี้ ไม่ถึงสองพันผมเคยมาซ่อมไดสตาร์ทนะ เกือบเสียกับทั้งลูกก็สามพันกว่าบาท เนี่ยพี่ๆเพื่อนเห็นก็มาซ่อมได้ครับแต่ก็ไม่ไกลก็วิ่งไม่ได้รับหลวง กำลังเช็คกันเอาอยู่ครับ นี่ครับมันจะแพงสุดตัวนี้ครับเนี่ยบอกตัวนี้แพงสุด นี่นะ มันเริ่มสภาพมันเริ่มเสื่อมนะ นี่เริ่มเสื่อมแล้ว คือใช้ถามใช้ได้ไหมใช้ได้อาจจะใช้ได้สักหกเจ็ดเดือนหรือปีหนึ่ง ก็ เราไม่ต้องมาถอดเข้าถอดออกบ่อยๆถ้าเกิดมันชาร์จไม่ดีเนี่ยจะทำให้แบตเราเสียด้วยเพราะว่าไฟมันไม่อิ่มไง ก็เสียน้อยเสียยากถ้าเราไม่เปลี่ยนตรงนี้เจ็ดแปดร้อยพันหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดเราไปใช้ไปแบตกินแบตไปเรื่อยแล้วชาร์จไม่ทันอย่าแบตเสียแบตเสียก็เสียพันแพงไปอีก ก็ ใส่ใจเปลี่ยนนี้ไปเลยครับเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายไม่ได้เปลี่ยนไปเลย ที่นี่อะไรถูกอยู่แล้ว นี่ครับมาแล้วครับ นี่ครับคู่กันอันนี้ของเก่าอันนี้ของใหม่ในเปลี่ยนมัดไฟเลย ทุกอย่างโอเคหมดครับไม่มีเสียครับ อันนี้ของลูกค้านะของลูกค้านะลูกนู้นก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันเห็นปะเหลืองๆนะอันนี้ก็จะเป็นได หกล้อมั้งรถกระบะก็ไม่รู้มีปั๊ม สูญญากาศเบรกด้วย งานเข้า ตายโดนหักตังค์แล้ว นั่งโต๊ะเขาหักเลย <laughs> งานเข้า นี่นะครับพี่ๆเพื่อน เจริญหลวงมอเตอร์นะครับเบอร์โทรครับพี่ๆเพื่อน นี่นะฮะ นี่เจริญหลวงมอเตอร์เบอร์โทรครับ พี่ๆเพื่อนท่านใดสนใจซ่อมนงซ่อมไดสตาร์ทไดชาร์จมาซ่อมได้ครับก็ไม่แพงครับร้านนี้ไม่แพงบอกกันเลยว่าไม่แพงเนี่ยผมซ่อม ไดชาร์จเปลี่ยนเกือบทั้งลูกเลย เปลี่ยนมัดไฟเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนลูกปืน อะไรพวกเนี้ย ก็ไม่ถึง สองพัน ยังไม่ถึง สองพัน ก็เดี๋ยวก็รอเช็คราคาอีกทีแต่ไม่น่าจะถึง สองพัน นะฮะ ถูกครับร้านนี้ถูกนะ ครับขั้นตอนเปลี่ยนลูกปืนนะ ขันน็อตออกก่อน เปลี่ยนลูกปืน ทีเดียวเลยครับ ลูกปืนหน้าหลังเปลี่ยนใหม่หมดเลย ใช้ได้ยาวครับ เผื่อ เอฟ ซี ท่านใดมาซื้อรถผมไปใช้จะได้ใช้ยาวๆไปเลย เช็คไดชาร์จหมดแล้ว ไม่ได้เป็นไรฮะแต่เปลี่ยนเลย จบทีเดียว อะไรเงี้ยกำลังไปอัดลูกปืนออก เนี่ยมาไฟกำลัง เนี่ยกำลังจะประกอบใส่ ประกอบร่างแล้วก็จะเหมือนลูกนี้ คล้ายๆกัน ดีนไดอย่างเงี้ย ไดสตาร์ทถ้าเกิดมันเสียทั้งลูกเนี่ยซ่อมประมาณเท่าไหร่ต้นงบประมาณ เอาแบบทั้งลูกเลยแล้วกระโหลกเขาเงี้ย
แล้ว
ถ้ามีคนถามมาลายแมคโครเนี่ย
มันมันมันก็แพงนะ
ประมาณเท่าไหร่ แต่เธอบอก
ถ้ามันเสียจริงๆก็ประมาณสามพันกว่ากับสี่พัน
เนี่ยเฮียก็บอกสามพันกว่าเอาสี่พันไปเลย
ก็สี่พันนะ
สี่พันคือกระโหลกเดิมของคุณอย่างนี้คุณจะเอากระโหลกกระโหลกเดิมคุณมาใส่ลูกนี้ก็ไปหมดใช่ไหม
อ่า ใช่
ตีเทิร์นกันไปเลยใช่ไหมเฮีย
แต่แต่ตามหลัก ไดไดสตาร์ทรุ่นใหม่มันก็สี่พันอยู่แล้วนะ
อ่าไดแมคโครนี่มันคือมันใช้ด้วยกันได้หมดใช่ไหมมันแปลงแค่กระโหลกเดียวใช่ไหม
ก็ไม่ขายกัน อ่า มันแปลงมันแปลงแค่กระโหลก
อ่าเนี่ยจะได้ เอฟ ซี จะได้เข้าใจว่าไดไม่จำเป็นที่ต้องว่าต้องเป็นไดเดิมนะพี่ๆเพื่อนอันนี้คือไดทด
ใช่ แต่ก็แปลงได้หมด
ไดทดเนี่ย เวลาเราบิดสตาร์ทเนี่ยมันจะติดง่ายมากยิ่งมันเหมาะสำหรับรถที่เริ่มเก่าแล้วก็ไดไดไดเขาเรียกว่าปั๊มโซล่าไม่ค่อยดีบ้างอะไรบ้างเนี่ยอันนี้มันจะเป็นไดรอบสูงกว่าไดติดรถ
ครับ
อ่าแต่ขอขายข้อสงสัยไงว่า เราเวลาเราซื้อไดอะไรมาเปลี่ยนแล้วแต่ห้าม ห้ามยกไดให้เพื่อนเด็ดขาด ยกไดให้เพื่อนเฉพาะชุดนี้ ชุดหัวกะโหลกต้องเอาไว้ตรงนี้หายากมาก
อืม
ผมเคยเสียรู้มาแล้วตรงนี้เฉพาะตรงนี้เคยเสียรู้มาแล้วพันแปด เพราะว่ามันเคยมีร้านไดใส่มาปั๊บแล้วมันกินมันกินปลายเพราะว่ากะโหลกอะแต่รุ่นมันไม่เหมือนกันเนี่ยกินแค่ปลายครึ่งเดียว แล้วเราต้องมาซื้อกะโหลกนี้มาใหม่แต่ไดลูกเดิมโดนค่ากะโหลกพันแปดเพราะฉะนั้นถ้ามีไดอย่างนี้กะโหลกห้ามทิ้ง ใครขอกะโหลกไม่ให้แต่อันเนี้ยให้ไปเลยถ้าเกิดมีได ไดมาใส่กันได้หมดผิดแค่กะโหลกอย่างเดียว กะโหลกมันสำคัญมาก อันนี้ก็ขายข้อใส่ให้ เอฟ ซี พี่เพื่อน ถ้าส่งไดมาจากต่างจังหวัดเนี่ยซ่อมได้ไหมเฮีย
จำได้
แล้วส่งได้ใช่ไหมซ่อมเสร็จก็ส่งให้ได้ใช่ไหม
ครับ
ใครส่งให้เราแกอะ
เฮียเอาก็ส่งที่อยู่ไงให้อย่ามีเบอร์โทรไงก็โทรมาคุยไงก็ส่งมานี่ไง
เขาไม่ส่งแล้วเขาเขาที่ไหนก็ทำที่นั่นแหละใครเสียเวลามา
<laughs> ส่งมาปั๊บแล้วก็โอนตังมาปั๊บแล้วก็ส่งคืนไปได้ใช่ไหม
นี่ ครับบางทีมันด่วนอย่างนี้มันก็
อืม
ผมว่า
ตามเบอร์โทรเลยครับพี่ๆเพื่อนที่ติดตามผมอยู่ก็อยู่ที่ไหนก็ส่งไดมาได้ครับ เพราะว่าบางครั้งบางทีเข้าใจฮะเครื่องจักรบางครั้งบางทีช่วงนี้อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัด ลูกปืนแล้วครับทิ้งแล้ว เรียบร้อยลูกปืนเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นไป
นี่เหลือ
แล้วก็
เชื่อมตรงนี้ติดครับลูกปืนเปลี่ยนใหม่หมดนะพี่ๆเพื่อน นี่ครับ นี่ปั่นหน่อย
หมดแล้ว
เสร็จแล้วนี่ครับ ตอนนี้ถ่านมันกินไปเยอะหน่อย ตอนนี้ก็หน้าสัมผัสของถ่านที่ถ่านสองตัวมันถูไอ้ตรงนี้มันหมดเยอะเนี่ยกินเป็นเส้น เปลี่ยนลูกปืนใหม่หมดแล้วนอกใน เดี๋ยว เดี๋ยวประกอบครับ นี่ครับไอสตาร์ท ไททันสองพันสี่นะฮะเนี่ยร้านเป็นเฟืองร้านเป็นเฟืองไฟเบอร์นะพี่พี่เพื่อนเนี่ยโตเตะเป็นไฟเบอร์เลยเห็นไหม โอ้โหสุดยอดคุณเคยเห็นนะครับ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะ ทนแรงบิดได้ เป็นไททันฮะสองจุดสี่ครับเครื่องแก๊สนะฮะ เครื่องแก๊สบ้านเรา ไดลูกเล็กมาก กระจิ๋วเดียว ประกอบเป็นตัวแล้วครับ เดี๋ยวจะขึ้น test แล้วเดี๋ยวเหลือใส่อุปกรณ์คัทเอาท์ แล้วขึ้น test ปั่น นี่นะครับขึ้นแท่น test แล้วพี่ๆเพื่อน มันต้องขึ้นเขาบอกช่างบอกว่าต้องยี่สิบห้าโวลต์ครับ เอาแบบประเทศครับต้องเลี้ยงไฟสองลูกก่อน อ่ะเลี้ยงไฟสองลูกแล้ว นะขั้นตอนการประกอบ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะขึ้นเท่าไหร่ ใช้มือดึงเอาครับ ใช้มือดึงเอานะว่าจะ อ๋อหลุดได้ สายหลุดสายหลุด นี่ครับวนอยู่นี่นะอ่าเดี๋ยวไปยี่สิบสี่นะยี่สิบสี่คือแบตสองลูกนี้ อ่ะเดี๋ยวเขาจะชาร์จแล้วต่อสวิตช์ นี่ครับพี่ๆเพื่อน ยี่สิบห้าหกแปดเลยครับโอ้โหสุดยอด เป็นไงเป็นไง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผ่านครับ เฮียเขียนบิลให้ไหมครับเขียนเบอร์โทรลงด้วยนะ นี่ครับพี่ๆเพื่อนครับเสร็จแล้วครับนี่คือค่าใช้จ่ายครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูร่มๆดีกว่า นี่ครับ อ่าพี่ๆเพื่อนโทรมาได้เลยนะมาจากไหนก็ส่งมาได้ครับโทรมาคุยกับแกแล้วก็ ส่งของมาซ่อมได้ครับนี่ครับ อืมสี่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ โอเคครับพี่ๆเพื่อนนี่ครับ ป้อมตำรวจหลวงใส่ไอ้ป้อมตำรวจลาดบัวหลวงนะฮะแล้วก็ไปยูเทิร์นกลับมา ยูเทิร์นกลับมาใต้สะพานนะฮะกลับมาก็จะร้านจะอยู่นี่ โอเคครับพี่เพื่อนมาส่งทุกคนต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม